ต้นกล้วยน้ำว้าไทยเพื่อนๆ มีลูกต้นลูกมาลูกต้นหนึ่งเนี่ย กำลังงาม เนี่ย เอาเข้าบ้าน เอาเข้าบ้านแล้วตัด ตรงนี้เพราะว่ามันจะสูงถึงหลังคาโน้นก็เลยตัด ตอนนี้นางกำลังแตกใบงาม ห้องนี้จะรกหน่อยเพื่อนๆเอาของเข้าในบ้าน ก่อนจะเอาไปตำ ถ่ายมะละกออวดเพื่อนๆก่อน มะละกอแขกนวล สองลูกนี่ ปีนี้ใหญ่ใหญ่ เนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก ปีนี้ได้กินสี่ลูก เก็บไปแล้วลูกหนึ่งต้นนี้ ทำไมมันเริ่มดูเหลืองๆไงอย่าเพิ่งสุกนะ จะเอาไปตำ ดูเพื่อนๆ ดูมันมี ตรงนี้ออกเหลืองๆแล้ว ให้เพื่อนๆชม มะละกอแขกนวล ปีนี้ลูกใหญ่นะ ดู ทุกทีลูกเขาจะเล็กๆ ยาวๆ ปีนี้ลูกอันนี้กลายพันธุ์ เพราะตอนกิ่ง ก็เลยลูกเป็นแบบนั้นอ้วนๆ ลูกนี้เรียวแต่เป็นโค้งๆหน่อย อันเนี้ยตรงนี้เด็ดไปตำ ตรงนี้เด็ดไปตำ ก็เลยติดมาใหม่อีกสองลูก มะละกอแขกนวลปลูกในบ้านที่เยอรมันเพื่อนๆหน้าหนาวต้องปลูกในบ้าน อันนี้ลูกผสม ติดมาลูกหนึ่ง มะละกอ ชินต้า อันนี้ก็เริ่มลูกโตแล้วเพื่อนๆ ปลูกไว้ในบ้าน ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าต้น ลูกต้นเล็กๆอีกหกเจ็ดต้น ต้นสามต้นไม่ค่อยสวย หน้าหนาวมันก็จะประมาณเนี้ยใบไม่ค่อย สวย มันไม่มีแดด อันนี้ต้น มันคูเขาเรียกมันคูบ้านเราอะนะ นี่แหละดีใจกล้วยน้ำว้าเนี่ย กำลังงามดู มีลูกออกมาด้วยต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางให้จะได้ต้นใหญ่ๆ ใบใหญ่มากเพื่อนๆ ปลูกในบ้านเลยต้องตัดต้นเนี่ยรอยตัด ตัดต้นเขา เราก็ เอามาไว้ในบ้านเนี่ย ถ้าไม่ตัดถึงหลังคาแล้ว ก็เลยต้องตัด ถ่ายมะละกอไว้ให้เพื่อนๆดู ปลูกในบ้านนะเพื่อนๆ ได้กินอยู่เด้อ หายคิดถึงเมืองไทย ปลูกมะละกอได้กินปีละ5 ลูกก็ดีใจละ ได้ตำได้กินสุก เพื่อนคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ